Give it to me like.
มาพบกับ TOYOTA HILUX REVO 2.4 PRERUNNER E Plus Double Cab เกียร์ออโต้ 6 สปีด เครื่องยนต์ดีเซลรหัส 2GD FTV ขนาด 2.4 ลิตร VN Turbo กระบอกสูบ X 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตร
Give it to me like. I love you.
ปลดล็อกคุ้ม 4 ต่อ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีพรบ ฟรีภาษี ขับฟรี 90 วัน เป็นเจ้าของรถคันนี้ ทักมาสิคะ Facebook รถมือสองวิชิต ทวียนตการ เพจหลักบริษัท
I love you.